กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอของคนในคอมเมนต์ว่าผมจะมาเปิดคลังให้ดู คือมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเว้ยเพราะผมมันเป็นไอ้หนุ่มสายฟรีนะครับนะ คลังผมมันก็จะไม่ได้หรูหราอะไรนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกัน นี่ผมก็จะโชว์คลังแล้วก็โชว์ลูกปั้นนะครับ เออว่ามันมีขนาดไหนพลังผมมันถึงได้มากขนาดนี้นะ แต่ผมเชื่อว่าคนที่เล่นเซิร์ฟไทยอ่ะ ถ้าเท่าผมอ่ะ แล้วคุณเป็นแบบคนที่เติมด้วยอย่างเงี้ยนะ ยังไงก็พลังมากกว่าผมครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่คลังกันก่อน ปึ๊บ
何それ、くだらないな。
จักรพรรดิเด็กผม สี่แสนแปด นะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เซิร์ฟไทยก็เท่ากับผมแล้วแหละนะ เพราะว่าเขาก็เปิด เปิดมาเท่าไหร่นะ เดือนหนึ่งสองเดือนปะ เออ ถ้าแบบคนที่อันดับ top หนึ่งยังไงก็ต้องพลังมากกว่าผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ระบบนั้นนะ เออ มันวางมาแบบนั้นแล้วนะครับ โอเค เราไปดูว่าเราอัพอะไรบ้าง ก็เวลเจ็ดสิบเก้านะครับ อัพสี ไม่รู้เรียกสีส้มหรือสีทองนะ ผมจะเรียกว่าสี เรียกสีเหลืองแล้วกันอะ <laughs> สีเหลืองบวกสาม เวลที่เจ็ดสิบเก้านะครับ เวล skill ผมก็ไม่ได้เยอะนะ แค่สิบสอง เออ นี่ผมให้ดูคร่าวๆดีกว่าเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับนะ โอเค ไปดูอุปกรณ์กัน ผมก็พูดแค่ตัวแรกนะ แล้วเดี๋ยวตัวอื่นผมก็จะกดข้ามๆไป ถ้าใครดูไม่ทันก็กด pause ได้นะครับนะ ว่าแบบเราใช้อะไร นี่ก็อาวุธกับพลัง เออ ปึ๊บ ไม่ได้ปลดนะครับ ผมไม่มีนะ คือกิจกรรมเซิร์ฟไทยอะดีกว่ากิจกรรมเซิร์ฟจีนเว้ย มันดีกับผู้เล่นมากกว่าเว้ย ตอนผมเล่นไม่เห็นมีเลยกระเป๋าเด็กนะ ออกมาให้สุ่มนะครับนะ โคตรเศร้า ไอ้ผมเพิ่งได้ตัว S มา ใส่ไปเลย บวกสี่ บวกทำไมวะเนี่ย ทุเรศมาก <laughs> บวกสี่ โอเค ตัวต่อไปครับ แทงท็อป
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ไม่ได้อัพอะไรเยอะแยะนะครับนะ
俺は強者しか認めねえ。
เฮ้ยลืมลืมให้ดูอุปกรณ์
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ไม่ได้ใส่ครบเซตนะ เพราะว่าผมต้องการแบบเลือด เออเลือดกับแบบ เลือดกับเลือด เลือดกับเลือด ถึกๆ เจ็ดสิบเท่ากันนะครับนะ ไม่มีอาวุธเหมือนกันนะ อันนี้มันเคยมาเว้ยแต่ผมไม่ได้เล่น เพราะผมคิดว่ามันไม่คุ้ม แต่ผมก็เสียดายมากนะตอนนี้ คือ tank top มันเป็นตัวฟรีก็จริงนะ แต่แบบ ถ้าได้อาวุธมามันก็ค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะมันเป็นแท้งกึ่งแท้งกึ่ง support นะ โอเคไปดูอะตอมิกกัน
俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกผมสี่แสนหกนะ เวลแปดสิบเอ็ดนะครับนะ แล้วก็นี่ skill แค่เวลสิบสองนะครับ ของมันไม่มีจริงๆ เพราะผมใช้คู่กับบอลทองไง แล้วมันแย่งกัน มันแย่งดาวกระจายกันนะ สี่ดาวนะครับ ไม่ได้โหดมาก นี่ผมก็อัพได้นะ ต้องไปอัพไอตัวนั้นม่วงบวกหนึ่ง ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันนะ ชื่อเจเจคือตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ถ้าอยากอัพจริงๆ ค่อยค่อยไปแบบไปหาดูว่ามันคือตัวอะไร ตอนนี้ยังไม่อยากอัพ นี่ก็นี่ปลดล็อกเท่านี้ ไม่ได้เยอะมาก ใส่ใส่เลือดไหล ดูอุปกรณ์ครับ เจ็ดสิบเท่ากัน ไม่มีอาวุธ ไม่มีตา ใส่ใส่ Beast King ไม่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันทำอะไรได้ เออแต่ผมใส่ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมีความเร็วเว้ย ผมต้องการให้อะตอมิกเปิดตัวที่สาม ตามหลังจากกาโร่ เพราะว่าถ้ากระดูกแตกสีทองแล้วอะตอมิกตามก็คือ แบบติดคีก็ได้สองล้านนะครับ ค่อนข้างแบบค่อนข้างแรงนะ ขนลุกเลยทีเดียว อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เหมือนเดิม พลังบวกเท่ากับจิมมดนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ดูบอลทอง สี่แสนสาม เออผมลืมให้ดูชะตา ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่ามันก็มีไม่ได้ตัวแปลกใหม่ ในเซิร์ฟไทยก็มีนะครับนะ ชะตามันก็เหมือนกันนะครับ เอ้า กดผิด
何それ。
เราไปดู
必勝よ。
บอลทองผมเวลเจ็ดสิบสี่นะครับ ทองบวกสอง skill เวลแค่สิบเอ็ดนะ เพราะอย่างที่ผมบอกมันแย่งกันนะ ก็เลยแบบหาค่อนข้างยาก ห้าดาวครับ ห้าดาวแล้วก็หมดตูดแล้ว ดาวม่วงบวกสอง อันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรบ้างนะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันฮะ คล้ายๆกัน เน้นไปที่พลังโจมตี อืม พลังโจมตีตัน แล้วก็ใส่บวกขยี้ โอกาสติดบวกขยี้ให้มากขึ้นนะครับ ไปดูอุปกรณ์ บอลทองผมแลกมาได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัว เอส อาร์ อาวุธมันเลยหาไม่ยากนะ ก็ได้ปลดล็อกอาวุธนะครับ ตาไม่มี เวลเจ็ดสิบเหมือนกัน อันนี้ใส่อัศวินนะครับ บวกความเร็วแค่หนึ่ง เพราะว่าให้ตามอะตอมิกอีกทีหนึ่ง ถ้าเร็วกว่าอะตอมิกก็จะได้ตีก่อน แต่อะตอมิกผมอะใส่บีสคิงเพราะว่ามันตามตัวกระดูกแตกแรงขึ้น
俺は強者しか認めねえ。
ผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เออ ผมก็เลยให้บีสคิง เอ้ย ทุย ผมก็เลยให้อะตอมิกอะตามหลังกาโร่นะครับนะ
おう、先手必勝よ。
บอลทองผมก็จะเป็นตัวที่สี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรเหมือนกันนะ ก็กระจอกนะอันเนี้ย
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれたワクチンマンだ。
วัคซีนแมน ผมใช้วัคซีนแมนเป็นตัวสีม่วงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีทัตสึมากินะ แล้วถ้าให้ผมไปปั้นฟูบุกิมันก็ค่อนข้างยาวนะ
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
เออแบบ มันไม่ได้ปั้นตั้งแต่แรกนะครับนะ ชะตาก็ไม่ครบนะ ต้องขาดฟูบุกิ เดี๋ยวทัตสึมากิ เออ มั่วละ เออ ขาดทัตสึมากินะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะ
化け物。
เพราะว่า
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
ผมปั้นวัคซีนแมนมาตั้งแต่แรกวัคซีนแมนมันก็เป็นตัวฟรีเหมือนกันนะครับคล้ายๆแทงท็อป
ワクチンマンだ。
แย่งกูพูดทำไมวะเนี่ย โอเค เราไปดูว่าอัพอะไรบ้าง นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนกันนะครับ อันนี้เน้นไปที่พลังป้องกัน เพราะวัคซีนแมนผมยืนด้านหน้านะ เออ ก็เจ็ดสิบห้านะครับ skill อยู่ที่เวลสิบสอง ไม่ได้แย่มากนะ ห้าดาวเหมือนกันนะครับ ห้าดาวแล้วก็หมดตูดแล้วเหมือนกัน แล้วก็ดาวม่วงบวกหนึ่งนะครับ แต่ผมกำลังจะทำเป็นสองดาวก็มาเดี๋ยวมาทำเลย ปืบเขาให้ กดอัพไปเลยจ้า หมื่นสามไป
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
เปิดต่อเลย รออะไรอ่ะ
ワクチンマンだ。私は私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって
โอเคเราไปดูอุปกรณ์นะครับ
ワクチンマンだ。
นี่ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนะ คือถ้าถามว่านี้มันต้องใส่ยังไงนะครับ นี่ภัยพิบัติคือระดับ ระดับของไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือปีศาจ อันนี้คือสายของเขา อันนี้ก็คือเผ่าว่าเป็นเผ่าปีศาจหรือฮีโร่นะครับนะ ยกตัวอย่างเช่น บอลทองเป็นฮีโร่คลาส A เห็นไหม
先手必勝よ。
เป็นสายนินจา แล้วก็เป็นฮีโร่อีกทีหนึ่งเอออะตอมิกเป็นฮีโร่คลาส
俺は強者しか認めない。
S ต้องหาอัน S เป็นสายนินจา แล้วก็เป็นฮีโร่อะไรแบบนั้นนะครับนะ ต้องหาให้มันสอดคล้องกันไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ ไปดูกาโร่ผม
ああ、期待してるぜ。
เป็น อะไรก็ไม่รู้นะอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
กึ่งปีศาจกึ่งมนุษย์อะไรทำนองนั้นนะครับนะ เป็นฮีโร่นะครับ กาโร่ผมอยู่ทีมฮีโร่นะครับนะ แล้วก็เป็นสายหมัด เออ นี่ไม่ได้บวกพลังเยอะนะครับ ใส่ตอนแรกอาจจะบวก หนึ่งพัน แต่เมื่อกี้แบบ จักรพรรดิเด็กแม่งบวกสี่อ่ะ เออ น้ำตาไหลอ่ะบวก กว่าจะหาได้ อุปกรณ์ผมก็เน้นความเร็วนะครับ กาโร่อยู่ที่สองชิ้นเหมือนกันนะ เพื่อให้ความเร็วมันมากกว่าอะตอมิกนะครับนะ ไม่ได้ใส่ให้มันครบเซตนะครับ เพราะว่าของครบเซตผมมันไม่มีที่จะแบบสวยงามแบบนี้นะ option แบบเนี้ย เออ ผมก็อยากให้มัน คือผมไม่รู้เว้ยว่ามันมี มันมีระบบ transfer option หรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่มีนะ ไม่งั้นผมน่าจะรู้แล้วแหละ ถ้ามันมีระบบ transfer option ใช่ไหม ผมก็จะ transfer ไปของที่มันน่าใช้กว่านี้ เออ ให้มันครบเซตดีกว่า โอเค เดี๋ยวจะนานไปนะครับ เดี๋ยวผมรีบหน่อยแล้วกัน นี่ก็นี่ ปลุก ปลุกตาเขานะครับ ปลุก ปลุกเผ่าพันธุ์เขา เป็นสำนัก น้ำทลายหิน ใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละ ไม่มี ไม่มีอาวุธนะครับ เพิ่งออก ตัวเพิ่งออกก็เลยยังไม่มี ก็ เพื่อแปดสิบนะครับ พลังอยู่ที่ สี่แสนสอง ทำไมพลังต่ำ เดี๋ยวเรามันดูกันอีกทีหนึ่งนะ skill อยู่ที่เวลเจ็ดสิบนะครับ พลังต่ำเพราะว่าตอนนี้กาโร่ผมแค่สามดาวนะ อืม กำลังจะได้สี่ดาวแล้วแหละ อีกไม่นานหรอก ถ้าได้สี่ดาวผมจะมารีวิวอีกที เพราะว่าคลิปรีวิวครั้งก่อนนะคือผมรีบเว้ย เออ มันได้แค่สามดาวแล้วก็แบบ พูดก็แบบเบา ใช่ไหมล่ะ คลิปแรกๆนะครับนะ เออ ไมค์มันไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบทำไมค์ให้ดีขึ้นนะครับ ไม่ได้ลง driver มันไง ตอนนี้มันก็เสียงมันก็พอรับได้ขึ้นหน่อยนะ เออ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรเยอะนะครับ เพราะว่ายังไม่สี่ดาวนะ พลังก็เลยยิ่งต่ำลงไปอีกนะครับ ชะตาก็ไม่มีนะครับ พลังก็ตามคนอื่นไม่ทันนะ ตัว key ของกาโร่คืออะไร คือไอ้นี่นะครับ ไอ้นัก magician เพราะว่ามันจะทำให้กาโร่เป็นม่วงบวกสองได้
それまで調子に乗らせてもらうぜ。
อ่ะ เดี๋ยวเรารีบไปดูตัวอื่นกันนะครับ ผมไม่โชว์อุปกรณ์แล้ว ผมจะโชว์ดูคร่าวๆนะครับว่าผมมีตัวอะไรบ้าง มีนี่
地上人ども、覚悟しろだば。
ราชาใต้ดิน
僕は正義の味方だ。
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。シュラモード。
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに
ตัวที่ผมอัพเป็นสีทองเพราะว่าผม
遺伝子を残す資格はない。
เอาไว้ตีบอสนะ พวกนี้คือได้ใช้หมดนะครับนะ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้อัพก็คือมันไม่ได้จำเป็นนะครับนะ พออัพกรอบแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยพลังทีมเราเพิ่มขึ้นนะ มันต้องเป็นอัพดาวมากกว่า ก็จะสังเกตเห็นว่าผมจะอัพดาวหลายๆตัวไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรารีบดูกันดีกว่า ไม่ต้องคลิกแล้วนะ เพราะว่า ตัวที่เหลือมันเป็นตัวลูกกระจอกนะ ก็เน้นดูดาวดูหน้าแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ มีแค่ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ที่เซิร์ฟไทยยังไม่มีนะ <laughs> ใครจะใช้วะ <laughs> อาจจะมีคนอินดี้นะครับ ปั้นขึ้นมานะ ผมว่านี้มันเป็นชาลานโคไว้พนันกับผมไหม เออ อันนี้ก็ใช้สำนักน้ำแตกทลายหินนะครับนะ
おっさんって言うな。
ถ้าสายปั่นก็ปั้นได้นะครับนะ เอามาเล่นขำๆ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนานเกินไปไม่มีคนดูนะ เศร้านะครับนะ เดี๋ยวรูปปั้นเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน รูปปั้นแล้วก็จะเป็นพวกคัมภีร์อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ